สำหรับอาหารที่เหมาะสมกับภาวะกลืนลำบากนะคะ มีความหลากหลายมากค่ะ เนื่องจากว่ามันขึ้นอยู่กับภาวะการเคี้ยวนะคะ การบด การเคลื่อนไหวลิ้นของผู้ป่วย ถัดมาก็คือเรื่องของความสามารถในการรับประทานอาหารประเภทต่างๆ ซึ่งเหมาะสมกับพยาธิสภาพนะคะ ดังนั้นวิธีขั้นตอนการเลือกนี้แนะนำว่าท่านควรจะได้รับคำแนะนำประเภทอาหารต่างๆ จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนแต่เบื้องต้นนะคะ เราจะมาแนะนำว่าอาหารประเภทไหนที่เหมาะสมนะคะ อย่างในรูปนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะ แกงเผ็ดนะคะ แล้วก็อาหารผสมอย่างเช่นมีทั้งเส้นแข็งๆนะคะ มีกุ้งต่างๆ ค่อนข้างจะเคี้ยวยากค่ะ สำหรับผู้ป่วยกลืนลำบาก ในกรณีที่เป็นข้าวต้มนะคะ ถ้าเป็นข้าวต้มเนื้อเนียนลักษณะแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็จะง่ายค่ะ แต่ในภาพนี้ก็จะเป็นข้าวต้มที่มีความผสมผสานกับเนื้อสัตว์อาจจะมีความยากในคนไข้บางรายนะคะ ส่วนลักษณะของข้าวต้มที่เป็นลักษณะของมีทั้งเนื้อทั้งน้ำแล้วก็เม็ดข้าว ลักษณะอย่างนี้นะคะ จะมีความไม่ปลอดภัยสำหรับผู้ที่มีภาวะกลืนลำบากค่ะ ในภาพฝั่งนี้นะคะ จะเป็นอาหารดัดแปลงที่ทำให้มีความง่ายมากขึ้นนะคะ จะมีความเข้ากันได้ดีระหว่างข้าวแล้วก็กับนะคะ ถัดมานะคะ เราจะมาดูอาหารที่ฝึกกลืนที่ค่อนข้างจะง่าย และก็เคี้ยวง่ายสำหรับผู้ที่มีภาวะกลืนลำบากนะคะ ระดับแรกนะคะ อาหารสับชุ่มน้ำค่ะ ถ้าเป็นข้าวต้มนะคะ เราจะสังเกตว่าข้าวต้มก็จะเป็นเนื้อ ปนน้ำนิดเดียวนะคะ จะอยู่เกาะกลุ่มกันไปนะคะ เวลาอาหารล่วงนะคะ ก็จะค่อนข้างจะเกาะกลุ่มกันทำให้ผู้ป่วยที่มีภาวะกลืนลำบากนะคะ เคี้ยวง่ายค่ะ ในกรณีที่เป็นกับข้าวนะคะ จะเป็นสับค่ะ สับชิ้นเล็กๆตั้งแต่ก่อนปรุงนะคะ และสังเกตไหมคะว่าจะดูชุ่มน้ำค่ะ เวลาตักด้วยส้อมนะคะ ถ้าเราตักด้วยส้อมก็จะเกาะกลุ่มกันลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อเดียวกันไม่เหนียวค่ะ ถัดมานะคะ ถ้าจะเป็นอาหารที่เป็นกับข้าวอีกชนิดหนึ่ง อย่างเช่นเป็นฟักทองผัดไข่ ฟักทองก็จะเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ไข่จะเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ค่ะ ต่างๆนะคะ ก็จะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ค่อนข้างจะเคี้ยวง่ายนะคะ เกาะกลุ่มกันนะคะ ถ้าเราใช้ส้อมนะคะ หมอก็จะให้เห็นดูว่านะคะว่ามันเกาะกลุ่มกันลักษณะแบบนี้ค่ะ สำหรับผลไม้นะคะ ผลไม้ก็จะต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของการเคี้ยวและเป็นผลไม้ที่อ่อนนุ่มค่ะ พร้อมนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นอาหารอ่อนชิ้นเล็กค่ะ ในระดับนี้นะคะสามารถเป็นข้าวสวยนิ่มๆได้นะคะ อย่างเช่นข้าวหอมมะลินะคะ จะสังเกตว่าก็เป็นก้อนที่ไม่เหนียวนะคะ ถ้าเป็นกับข้าวนะคะ จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆตั้งแต่แรกนะคะ ในการปรุงนะคะ เนื้อไก่เนื้อปลาหรือเนื้อหมูนะคะ ให้เลือกที่เป็นอ่อนนุ่มนะคะ ผักนะคะก็หั่นพอเคี้ยวง่ายนะคะ และก็ไม่แข็งจนเกินไปนะคะ จะสังเกตว่าก็จะชุ่มน้ำเช่นกันค่ะ ไม่แห้งเกินไปนะคะ กับข้าวอีกชนิดนึงนะคะ ก็จะคล้ายๆกันนะคะ จะสังเกตว่าเนื้อสัตว์ก็จะหั่นนะคะ ผักก็จะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เล็กบางๆลักษณะเช่นนี้นะคะ ผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยที่มีภาวะกลืนลำบากก็จะบดเคี้ยวง่ายขึ้นนะคะ ในระยะนี้นะคะ ผู้ป่วยอาจจะต้องมีฟันเยอะขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็สามารถที่จะบดเคี้ยวได้นานพอสมควร มาดูผลไม้นะคะ ถ้าผลไม้เป็นระยะนี้อาจจะชิ้นใหญ่ขึ้นมาได้ เมื่อเทียบกับอาหารสับชุ่มน้ำก่อนหน้านี้ ชิ้นนี้ก็จะช่วยให้คนไข้นะคะ ใช้พลังงานการเคี้ยวที่ไม่มากนักนะคะ